นิ่งครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่ง เราจะใช้ความรู้สึกว่าความอันตรายไม่ได้นะครับ คือน้ำตาลเขาไม่ใช่สารพิษนะครับ แต่ปริมาณที่มันเป็นพิษเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับผม เรามาดื่มกาแฟดำกันเถอะครับเพื่อนๆนะครับ Morning ครับเพื่อนๆต้มกาแฟดื่มกันกันครับเช้านี้ กาแฟดำๆอร่อยๆหอมๆเหมือนเดิมนะครับ เปิดฝาดีกว่านะฮะจะได้เห็นชัดดี เวลาน้ำกาแฟไหลออกมานะครับ ทุกๆเช้าผมจะต้มกาแฟ เป็นกาแฟดำสองช็อตในหม้อโมกาพอตสามคัพนะครับ ตัวเมล็ดที่ใช้ตอนนี้ก็คือใช้เป็นคั่วเข้มนะฮะ ที่ไม่ติดเปรี้ยวนะครับผม บางท่านอาจจะชอบ เปรี้ยวก็ไปเป็นคั่วกลางคั่วอ่อนลงไปแล้วกันนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็เช้าๆก็เข้มๆแต่ว่าผสมน้ำเจือจางก็เลยใช้ เป็นทิปิก้า คั่วเข้มนะครับสกัดออกมาสองช็อตเป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็เอาไปใส่กับน้ำเย็นธรรมดานะครับไม่ได้ใส่น้ำแข็ง ก็จะได้ออกมาเป็น อ่าอเมริกาโน่จางๆ จิบได้เยอะๆนะฮะได้ดื่มน้ำปริมาณมากๆแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับผม เพราะว่าจะได้แบบ เฉพาะแค่เป็นกาแฟดำนะฮะเพราะว่าตัวน้ำตาลเองเนี่ย ฟังมารู้สึกว่าจะอันตรายพอสมควรนะฮะยิ่งหวานมันยิ่ง ทานไปเยอะๆเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ลดหวานได้เนี่ยผมว่า ลดไปก่อนนะครับ จะน่าจะดีกว่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารอกาแฟออกกันสักนิดนะครับวันหนึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีเองครับ สองถึงสาม สี่ ห้านาทีนะเฉพาะการต้มเองเนี่ย นิดเดียวมากๆนะครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับเช้าๆกับกาแฟดำนะครับเพื่อนๆที่บ้านสวนลุงติ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะดื่มกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับดูจากคลิปคลิปหนึ่งมานี่โอ้โหเขาบอกว่านะครับ เราจะใช้ความรู้สึกวัดอันตรายไม่ได้เลยนะครับ คือน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่สารพิษนะครับแต่ปริมาณที่มันเป็น พิษเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดตอนที่เราไปตรวจเบาหวานเนี่ยแค่ช้อนชาเดียวนี้ก็เบาหวานแล้วนะครับแต่เครื่องดื่มบางอย่างที่อยู่ตามสะดวกซื้อเนี่ยก็คือว่า อย่างน้ำอัดลมเนี่ยมีถึงแปดช้อนชานะครับ แล้วถ้ายิ่งเป็นตระกูลพวกกาแฟพวกชาที่เราอยากกินแบบหวานมันเนี่ยนะมันยิ่งต้องใส่น้ำตาลลงไปเยอะๆนะครับแล้วน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลที่อยู่ในน้ำแล้วเนี่ย มันยิ่งแบบว่าอันตรายนะครับเพราะว่า มันเป็นสารละลายนะครับ ที่ดื่มง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นลดได้ลดนะครับ กาแฟดำดีดีกว่านะครับเพื่อนๆ เช้าๆนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ มาดื่มเป็นกาแฟดำนะฮะลองลองดูนะครับเพื่อนครั้งแรกๆถ้าบางทีอาจจะรู้สึก ไม่ไหวก็หากาแฟดีๆนะครับผม แล้วก็หอมๆนะฮะอาจจะเริ่มจากบางๆก่อนนะครับค่อยๆผสมน้ำจางๆมันก็จะไม่ขมเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเราลดปริมาณน้ำตาลต่อวันได้เนี่ยผมว่าก็น่าจะดีต่อสุขภาพนะครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ก็เราอยู่ด้วยกันสั้นๆกับเช้าๆกาแฟหอมๆนะฮะ เป็นกาแฟทิปิก้าจากโบลาเว่นของบ้านสวนลุงติ่งนะครับผม ถ้าจะเอาไปต้มไงก็บอกมานะครับเพื่อนๆผมก็มีอยู่ปริมาณประมาณนึงนะฮะ นิดๆหน่อยๆแบ่งๆปันๆกันไปได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่างที่เขาบอกนะครับเพื่อนๆน้ำตาลไม่ใช่สารพิษแต่ปริมาณที่มันเป็นพิษเนี่ยเราไม่รู้โอ้โหผมฟังคำนี้ก็ ตกใจนะฮะ ฟังจากน่าจะเป็นรายการที่ คุณดูสัมภาษณ์คุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แบบ ให้ความรู้สึก ถูกแล้วที่เราดื่มกาแฟดำนะฮะ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจริงๆครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ